โอ้ขี่ขโมยมาดักปลาเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านผมนะพี่น้องบรรยากาศดีดีนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสาน้ำ ตามจริงไม่ได้ว่าเสียสาน้ำเด้ตามจริงว่าสิเห็นเป็นหม่องหดน้ำส่วนผสมนะครับอันนี้เป็นปลูกบักม่วงปลูก บักขามเทศปลูกผักแค่ปลูกหยังนี่ละอันนี้ก็เลยเฮ็ดไว้ปลูกกล้วยนะครับ เฮ็ดสาขึ้นมาเพื่อสิได้ใส่น้ำในการรดสวน แต่บัดนี้มันน้ำหลายบัดนี้ก็ได้ปล่อยปลา ก็เลยกลายเป็นสาปลา มันใส่สูตรนี่ก็ว่านี่แหม เลยครับว่าโตเกียวเปิดรับแดนเซอร์เพิ่นก็เลยสิมาสมัครแดนเซอร์พี่น้องเอาลงหวนซื้อนี่นะได้อยู่เดี๋ยวไอ้บด น้องว่าอัน อันนี้ก่อน น้ำมันถ่วมมันก็ได้ใหญ่มาฟังพี่ซั่นว่า บอกอดำ แม่นทักบอกแจ้งความว่า อยู่บ่ได้ก็เด้อฟังนี่น้ำมัน
อะไรเรื่องเข้าหางเฮียใส่ไฟแล้วความได้
ผมนั้น เอฟ ซี หัวควันสุด <laughs> สุดพี่น้องโอ้แต่ว่าพากันใส่หยังสุดปันผีบ้า ใส่เนาะครูครูก็ยืนอะไรยืนนี่แหละครับครูยืนจับกล้องนะครับ ครูบ่ได้ใส่น้ำมูเด้อพี่น้องสุด
แต่ว่าไอปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมบ่ได้ใส่น้ำมูพี่น้อง
ไม่ได้ใช้น้ำมูหามันอย่างเบิ่ง แห้งพักก็มูมีหอดดาก ชมพู่หวานเหวว เหลือทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าถ้าได้ลงน้ำคือมูไหม โอ้ ยว่าจะล้างหน้าทั้งนี้ว่าท่านได้เห็นอย่างอยู่กับร่างกาย นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้เขามาวานแห เอาปลาแต่ว่ามีแต่หญ้าเต็มแหอยู่
แม่นครับเป็นอย่าง เอา พี่น้อง หน้าที่ชีวิต
จะสู้มาได้เข้ามัน
อยู่ดีบ่ได้มานํครับอยู่ดีว่าน้องบ่สบายเดี๋ยวพาน้องกลับไปหาหมอน้องบ่สบายแห้งซั่นว่า เพิ่นก็เลยได้กลับบ้าน แม่น ก็เลยเอายูโรคัดสาดมาแทนครับ ตาเด็ก
ค่านี่ยูค่า
อยู่ค่ะ พี่น้องอาจสิบ่ต้องสงสัยนะครับว่าอันนี้คือบ่ไดนี่แหละครับคือคนที่เมื่อสามสิบปีก่อนที่ว่านางอยู่ในซิวขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ
โอ้ยก็บ่เท่าปานนั้นเนาะตอนอายุสิบเก้าปี
แค่นั้นปลามันเห็นสุดมันเจ้าสะท้อนแสงมันบินหนีซะได้มันลอยหนีซะได้ปะ ปลาบินหนีซะ ตามันคักอยู่สัตว์ หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้วครับตัวนี้ โอ้ฟ้าหมู เอาเบิ้งกล่องว่าอยู่สิบ้านเนี่ยคอยว่าเอาลงไป ดักอยู่พี่โรบต้องว่านดอกวะ ค่อยๆห่าวไปมันสิบ่ได้อยู่บ่ ฮะ
บ่ได้เหยียบแหมหน่อย
เอาแต่เบิ้งกล่องว่าอยู่สิบ้านแฮแหละพี่น้อง เอฟ ซี พญาเซิงค่ะสนะ หันเสียว่าเบิ้งก็ดูพญาเซิง เออโอ้วานแหแตกอยู่โอ้มันแหหน่อยตัวเนี่ย
มันมีแค่สองเห เนี่ยบัตรอันนี้มันมีขี้ตัวมันเนี่ย
อืม มันปก
แข็ง
สาลีมันส่ง อะไรมาจับกล่องไอ้ไหม
มาซอยกันงมมา
เดี๋ยวสิลงไปงุ่มเราเด้อพี่น้องเขาสิวานะครับ ผมไม่ได้ใส่สุดขึ้นมูเด้อพี่น้องผมอยากอายผมใส่สันผมใส่บ่ได้ดอกมันคือจังผีบ้า สิมันใส่ยังสี่อยากอายพออยากอายแม่นะครับพี่น้อง โอ้
ดำคูมากอะไร
โอ้อดัมคุยเลย เงื่อนหาไปใส่
เน้นเน้นเน้น
ไหนบ้านก็ไม่ได้ภูมิละบ้านก็ไม่ได้ภูมิพูละ เออนั่นละได้แท้ตานี่ พอปลามันอยู่น้ำขอบสาไหม คุณลองปลาไปต่อเลยสิ
แหนโมลงนี่ล่ะ
เพชรตลาดง่ายก็คู่สัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งฟังนี่ป่ะเนี่ยให้เบิ้งฟังนี่ว่านแห เออนี่ ข่อยหัวจะข่อยเจ็บท้องแล้วพี่น้อง แหคือด่างไงเถอะไอ้บด มันคือ ตาไงเถอะ บ่เป็นปลาหมอข้างน้ำพิมพ์รถติคู่สันวะ เฮ็ดแหจังไดจะบ่มีศูนย์กลางเอา อันนี้เราจะมาสาธิตกันนะครับเราจะมาสาธิตการ หว่านแห ของผู้จัดการบูธ
ตั้งแต่สมัยไปอยู่ไอ้กรุงเทพก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
<laughs>
เอ่อคุณพ่อเป็นบ่ให้เฮ็ดคุณแม่ จำหน้าตั้งแต่อนุบาลสอง
คุณพ่อ คุณพ่อไหมเคลื่อนตาหักแต่
เพิ่นว่าอย่าไปเฮ็ดมันลำบากลูก เอาเอ้ยปริญญาตรีสองใบเลย ว่าแกเป็น
ตี ของผมปริญญาตรีหาใบนะครับพี่น้อง ของแถมอยู่ใบหนึ่งนองนั้นไทยเอกสารหมด <laughs> ผู้จัดการบนเนี่ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องหูจักประวัติแล้วการบนเนี่ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องหูจักประวัติแล้วแล้ว เล่านี่จบ นิติศาสตร์พุ่นเด้ <laughs> มันเข่าแจกผีซะนะ เราจะมาดูผู้การหว่านแหของผู้จัดการบดกันนะครับ รอบนี้ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับตอนนี้เขากำลังมองหานะครับ กำลังจ้องจ้องมองมอง ว่าจะลงท่าไหนดีดูแล้วตั้งท่าแล้วเอาวัน โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรางวัลปลอบใจยังมีอยู่